สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมโจเรียวเทคอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เราพามาดูนะครับเบนซ์ ดับเบิลยู หนึ่งสองเอ้ย
หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์เออหนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์
เป็นเครื่อง สาม ยู นะครับวันนี้ได้ทำการติดตั้งเทอร์โบคู่เข้าไป เครื่องเดิมมันเป็นกี่สูบนะบางตัวเนี้ย
แปด
เครื่องเดิมเป็น วี แปด เหมือนกันใช่ไหม
อ่าก็เครื่องเดิมเบนซ์เนี่ยนะหก
อ่า หกสูบแล้วก็ทำการ swap engine เป็น สาม ยู แซด Setup Twin Turbo เข้าไปนะครับผมคันนี้เครื่องเป็นเกียร์ออโต้หก speed แล้วก็ไม่ได้ทำการโมเครื่องอะไรเลยเทอร์โบ เอฟ ห้า นะ
ถูกต้อง
ใส่เทอร์โบ เอฟ ห้า ไป boost ศูนย์จุดห้า นะครับผม แล้วก็หัวฉีด ห้าร้อยห้าสิบ
อร่อย
ใส่กล่อง stand Realtek นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองจูนดูว่าแรงม้าจะได้เท่าไหร่ เพราะ step นี้อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บวกลบอยู่แล้วเนาะที่เราจูนๆกันเดี๋ยวเราไปรอชมกันดีกว่าไป
สามร้อยก็พอใจ
เรียบร้อยแล้วจ้า
โจ้ครับน้องยาวอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเอา สาม ยู สาม ยู ลงสามประตู เซตเทอร์โบคู่แล้วบังนะจัดให้มันหน่อย
จัดไป ใช่
เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นเชื้อเพลิง อี สิบ นะบังเนาะ
ครับอีสิบ
อี สิบ boost ศูนย์จุดห้า ดูแรงม้ากันเกียร์ออโต้หก speed
อ่ะดูแรงมาเท่าไหร่รู้
ไอสัตว์เกียร์จะรอดปะเนี่ย
ไม่รู้
ก็มาดูนะ นี่ครับแรงม้าที่ได้ สามร้อยเก้าสิบ torque ห้าร้อยแปดสิบ แล้วจะ ห้าร้อยแปดสิบ แล้ว ถือว่าแรงมาก จูนง่าย ขับใช้งานสบายประหยัดกดซัดโอ้โหกดไหวปะบัง ช่วงล่างนี้ต้องทำดีๆนะ
ไม่ไหวแล้ว ช่วงล่างเราเป็นเส้นใหม่หมดเลย
ก็ฝากด้วยนะครับผมกล่อง Realtech System นะครับผมเพจโจ Realtech นะครับ YouTube Facebook ไอ จี แล้วก็อู่บังยี วี แปด เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม ตรงนี้นะ ขึ้นไว้รอบนี้เลย
คนตัดเหนื่อยแล้วพี่ทำงี้
โอเคครับผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามารอดูกันคันต่อไป อี พี ต่อไปว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรแปลกใหม่แน่นอน เดี๋ยวเรามีอะไรมาให้ดูกันอีกทีนะครับ บ๊ายบาย
อ้าวป๋าคุณคุณ